กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรเจเพชรกาจนที่เคารพอย่างยิ่ง กราบครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชภาแซ่ลิม ชื่อเล่นชื่อน้องบุญพิมพ์ภัย อายุอายุสิบสามปี อยู่ชั้นป หก หนูหนูเป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบ วันนี้หนูจะมาขอส่งการบ้านค่ะ คือเมื่อกี้ แกแหละมันบอกว่าเฮ้ย ไปยกมือช้าๆหน่อย จะได้หมดเวลาไวๆ แล้วหนูกิเลสหนูมันก็ขึ้นกิเลสหนูมันก็น้อยใจตัวเอง แล้วหนูก็สอนมันไอ้กิเลสว่าเองจะส่งหรือไม่ส่งเนี่ย เองมีลีลาเยอะเกินไปแล้วนะไอ้กิเลสเดี๋ยวข้าจะไปส่งเอง ถ้าแกไม่ส่งข้าจะไปส่งเอง แกไม่ต้องมาบังคับข้าเลย แกแหละไปอยู่ห้องสีแดงไปส่งคนเดียวแล้วไป ไปกินเวลาคนอื่นเนาะเห็นไหมเนี่ย ข้ามายกมือตั้งแต่เช้าเนี่ย แต่ไม่ได้ส่ง แล้วหนูก็ไล่ไอ้กิเลสไปอยู่ห้องสีแดงแล้วหนูก็มาอยู่ห้องสีเขียว แล้วใจหนูก็เป็นสุขค่ะ จบแล้วค่ะ
โอ้ยเกือบหมดเวลาก่อนนะนี่ สู้กันมาตั้งแต่แปดนาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย
สู้กันมาตั้งแต่กลับบ้านแล้วค่ะ
โอ้ยจากบ้านแล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มายกมือนี่ตอนท้ายๆแล้วตอนบ่ายแล้วนะคะแต่สุดท้ายพี่บุญก็ชนะกิเลสเนาะส่งกิเลสไปห้องแดงแล้ว แล้วก็เอาเอาสภาวะนี้แหละมาส่งเป็นการบ้านเลย <laughs> ไม่ต้องหาที่อื่นเลยเนาะ สู้กิเลสมาหลายชั่วโมงนี่แหละ อนุโมทนาค่ะจัดการกับกิเลสได้ดีนะคะป้านิดหน่อยดูแล้วถ้าปล่อยไว้อาจจะหมดเวลาก่อนน้องบุญจะไม่ได้ส่ง ป้านิดหน่อยก็เลยเรียกบุญน้องบุญมาก่อนเชิญน้องบุญมาก่อนเพราะว่ายังไงน้องบุญก็จะได้ส่งช่วงนี้ ถ้าปล่อยไว้ถ้าตามคิวอาจจะไม่ได้ส่งตามกิเลสว่าจริงๆนะเดี๋ยวกิเลสจะได้ดั่งใจ ตอนนี้ก็สรุปแล้วน้องบุญชนะกิเลสนะคะอ่า
เดี๋ยวขอป้าเฉงชนะกิเลสนิดนึงค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ อ่าเชิญ
พิ พิชาภาแซ่ลิ่ม ป้าเฉงมี
พิชภาแซ่ลิมค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ป้าเฉงมีกิเลสค่ะป้าเฉงฟังน้องบุญแล้วป้าเฉงรู้สึกว่าน้องบุญพูดชัดทุกอย่างเลยยกเว้นชื่อน้องบุญค่ะแล้วป้าเฉงก็อยากให้น้องบุญพูดช้าๆกับชื่อ แล้วป้าเฉงก็บอกว่าไม่ใช่หนูป้าเฉงไม่ควรไปจัดการกับกิเลสตัวนี้กับน้องบุญในการบอกน้องบุญให้พูดช้าป้าเฉงควรจัดการกับกิเลสกิเลสตัวเองที่อยากให้น้องบุญพูดช้า เฉงเลยเอาไอ้ความอยากนี้ไปใส่ในห้องแดงแล้วป้าเฉงก็ต้องมาพูดช้าๆกับชื่อน้องบุญพิชาภาแซ่ลิ่มถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ป้าเห็นก็เอากิเลสความอยากที่จะให้น้องบุญพูดช้าๆกับชื่อตัวเองไปไว้ในห้องสีแดงแล้วนะคะ แล้วป้าเฉงก็อยู่ในห้องสีเขียวแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเออสรุปว่าวันนี้ได้หลายอย่างเลยนะ อ่าพี่บุญตอนนี้พี่บุญได้ส่งการบ้านครบแล้วนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ